คือพี่พี่ตกใจนะ
เมืองนอก เนี่ยทำตัวต่ำใช่
ต้องแอบอัดเสียงพี่เหรอตอนไหนมันเป็นเสียงคางตอนไหนว่าเราตกใจอ่ะ
ไฟเออเออหีเห็ดหีไหมหีไฟเบอร์เหรอเอออะไรวะเขาเรียกไงวะจำไม่ได้เดี๋ยวลืม
ก็มา
ลืมแล้วค่ะทุกท่านค่ะลืม
ยายนี่ก็มา
ใช่เหรอ ใช่ฉันเหรอใช่เหรอใช่ฉันเหรองง
อือฮึ
ฮะจริงเหรอ
<laughs> ไฟเบอร์
โสตประสาทเมื่อคืนนี้แบบว่าอึนแบบมึนตึงแบบ
เอาพี่หลุย
อึ้งไง
หลุย
คือพี่พี่ตกใจนะ
เมืองนอก เนี่ยทำตัวต่ำใช่
ต้องแอบอัดเสียงพี่เหรอตอนไหนมันเป็นเสียงคางตอนไหนว่าเราตกใจอ่ะ
เออหีเห็ดหีไหมหีไฟเบอร์เหรอเอออะไรวะเขาเรียกไงวะจำไม่ได้เดี๋ยวลืม
ก็มา
ลืมแล้วค่ะทุกท่านค่ะลืม
ยายนี่ก็มา
ใช่เหรอ ใช่ฉันเหรอใช่เหรอใช่ฉันเหรองง
อือฮึ
ฮะ
<laughs> ไฟเบอร์
โสตประสาทเมื่อคืนนี้แบบว่าอึนแบบมึนตึงแบบ
เอาพี่หลุย
อึ้งไง
หลุยนอน
เออหีเหล็กหีไหลหีไฟเบอร์ต้องตั้งฉายาให้อีคกสีกานะคะ
มันมันคือ
หีเหล็กหีไหลหีไฟเบอร์เย็ดได้ทุกแนวค่ะแนวไหนกูก็เย็ดได้นะคะกูจะคางแบบไหนก็อ้าอ้าก็หีของกู
ตอนมัน ตัวต่ำมันทำสีในไทยค่ะ
หนังหน้าโผล่ไอ้เหี้ย
กูก็รู้ว่าหีของมึงนะเออไม่มีใครเขาไปห้ามหีมึงที่มึงจะเย็ดใครก่อนนะมึงจะเย็ดใครมึงก็ให้มันรู้จักบ้างว่าเสียงนั้นมันจะออกมามึงไม่อายลูกอายเต้ามึงเหรอนะ
นี่มึงวิปริตวิปลาสมากเลย ส้นตีนหมา โอ้ยไอ้เหี้ย ว่ามันใช่เหรอถ้ามันใช่อะอยู่
ลูกเต้ามึงโตอย่างก็ควายแล้วมีลูกมีเมียกันแล้วไม่ใช่เหรออีดอกทอง
เออ
เธอขนาดนี้เลยเหรอ เธอขนาดนี้เลยเหรอ เธอขนาดนี้เลยเหรอ
มันใช่เหรอ
เสียงข้างเป็น
ใช่ฉันเหรอ
อ่ะเสียงเธอจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ยังไงล่ะ คือป้า สั่งสอน
เพราะเรารู้กิตติศัพท์อันนี้ต้องพูดตามตรง
จกหีให้รู้จักว่าตัวเองหีเหม็นนะไม่หีเหม็นนะไปจกหีล้างหีก่อนนะก่อนจะมาพูดกับกูนะอีดอกทองระดับมึงอ่ะมันเทียบกูไม่ติดหรอกเข้าใจป่ะ
เออ
อืม
เออ
คนละราคากันจ้าหีเน่าๆแบบนึงอ่ะนะมันไม่มีราคาหรอกนะคนอย่างกูลูกยังไม่เคยออกหีไม่เหม็นค่ะนะจำไว้อีดอก นะ
เออ
เออ
นะ
คนอย่างกูหีไม่เหม็นนะคะเออ
โลกหมูไม่ได้ออกจากช่องคลอดออกหน้าท้อง
ว่าไหวนะพี่ไหวและไหวและแต่ก็น่ากลัวอยู่ ชิบหาย
หาย พอแล้ว
มันใช่เหรอในสมองเนี่ยมันจะแล่นอยู่ตรงเนี้ยในสมองเนี่ยมันจะแล่นอยู่ตรงเนี้ย
เสียงพี่นั่นแหละ
เสียงพี่นั่นแหละ
อึ้งไง
ดูกูไว้เป็นตัวอย่างนะอีดอกทองนี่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 เปิดจากกระเป๋ากูเลยนี่เปิดจากกระเป๋ากูเลยนี่นี่นี่อีดอกทองนี่นี่นี่ นี่แบงค์หมื่นเท่านั้นแบงค์หมื่น เดี๋ยวเอาแบงค์พันออกก่อน นี่ อืม แบงค์หมื่นทั้งนั้นกูพกในกระเป๋ากูแบงค์หมื่นนี่นี่นี่ ใบพัดได้เลยนี่กูจะบอกให้ระดับกูอะนะกูพกขนาดนี้ในกระเป๋ากูมึงรู้ไหม
เออ
ฮะอีดอกทองนี่ดูไว้ อีสัตว์จะไปพกทำเหี้ยอะไรเออพอได้เงินแหกหีขายหีมาแล้วมานั่งโชว์เขาเหรอทีละแค่นั้นโถอีดอกดูดูกูไว้เป็นตัวอย่างนะนี่ในกระเป๋ากูออกมาจากกระเป๋ากูนะอีดอกกูไม่ได้เตรียมพร้อมด้วย
ว่าไหวนะพี่
ค่ะ
คือมันตกใจมันตกกะมะมันตกแบบ
เออ
เอาชิบหาย
หัวตบนะอีสัตว์
ท้องกันลาย
เอาชิบหาย
อึ้งไง
สะดือมันน่ะนะดูสะดือมันสงสัยเย็ดทางสะดือแน่เลยล่ะ
ฮะจริงเหรอ
โถกะหรี่อย่างมึงเหรอมึงจะมาเทียบกับกูได้นะอีโคกสีกา มันผิดกัน คนละระดับ
สวัสดี
นะ กูบอกกูซื้ออะไรก็ซื้อรถกูเดือนนี้ไม่มามาไม่ทันนะเดือนหน้ามาเดี๋ยวดูรถกูอีกอีดอกทองของกูของแท้นะสีแดง ฟาดหน้าแม่ง
คือพี่พี่ตกใจนะ
เมืองนอก เนี่ยทำตัวต่ำใช่
น้องแอบอัดเสียงพี่เหรอตอนไหนมันเป็นเสียงคางตอนไหน
ดูสภาพมึงด้วยอีดอกทอง
ว่าเราตกใจอ่ะ
ไฟเออเออหีเห็ดหีไหมหีไฟเบอร์เหรอเอออะไรวะเขาเรียกไงวะจำไม่ได้เดี๋ยวลืม
ยายนี่ก็มา
ลืมลืมแล้วค่ะทุกท่านอ่ะลืม
ยายนี่ก็มา
ใช่เหรอ ใช่ฉันเหรอใช่เหรอใช่ฉันเหรองง
อือฮึ
ฮะจริงเหรอ
<laughs>
ส่วนประสาทเมื่อคืนนี้แบบว่าอึนแบบมึนตึงแบบ
ไฟเบอร์ เอาพี่หลุย
อึ้งไง
หลุย
คือพี่พี่ตกใจนะ
เมืองนอก เนี่ยทำตัวต่ำใช่
น้องแอบอัดเสียงพี่เหรอตอนไหนมันเป็นเสียงคางตอนไหนว่าเราตกใจอ่ะ
เออหีเห็ดหีไหมหีไฟเบอร์เหรอเอออะไรวะเขาเรียกไงวะจำไม่ได้เดี๋ยวลืม
ยายนี่ก็มา
ลืมลืมแล้วค่ะทุกท่านอ่ะลืม
ยายนี่ก็มา
ใช่เหรอ ใช่ฉันเหรอใช่เหรอใช่ฉันเหรองง
อือฮึ
ฮะจริงเหรอ
<laughs> ไฟเบอร์
ส่วนประสาทเมื่อคืนนี้แบบว่าอึนแบบมึนตึงแบบ
เอาพี่หลุย
อึ้งไง
หลุยนอน
เออหีเหล็กหีไหลหีไฟเบอร์ต้องตั้งฉายาให้อีโคกสีกานะคะ
มันมันคือ
หีเหล็กหีไหลหีไฟเบอร์เย็ดได้ทุกแนวค่ะแนวไหนกูก็เย็ดได้นะคะกูจะคางแบบไหนก็อ้าอ้าก็หีของกู
ตอนมัน ตัวต่ำมันทำสีในไทยค่ะ
หนังหน้าโผล่เอี้ย
กูก็รู้ว่าหีของมึงนะเออไม่มีใครเขาไปห้ามหีมึงที่มึงจะเย็ดใครก่อนนะมึงจะเย็ดใครมึงก็ให้มันรู้จักบ้างว่าเสียงนั้นมันจะออกมามึงไม่อายลูกอายเต้ามึงเหรอฮะ
นี่มึงวิปริตวิปลาสมากนะ ส้นตีนมา โอ้ยเหี้ย ว่ามันใช่เหรอถ้ามันใช่อะอยู่
ลูกเต้ามึงโตอย่างก็ควายแล้วมีลูกมีเมียกันแล้วไม่ใช่เหรออีดอกทอง
เออ
เธอขนาดนี้เลยเหรอ เธอขนาดนี้เลยเหรอ เธอขนาดนี้เลยเหรอ
อ้า พอแล้ว พอแล้ว
มันใช่เหรอ
เสียงข้างเป็น
ใช่เหรอ
อ่ะเสียงเธอจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ไงล่ะ คือป้า สั่งสอน
เพราะเรารู้กิตติศัพท์ อันนี้ต้องพูดตามตรง
จกหีให้รู้จักว่าตัวเองหีเหม็นนะไม่หีเหม็นนะไปจกหีล้างหีก่อนนะก่อนจะมาพูดกับกูนะอีดอกทองระดับมึงอ่ะมันเทียบกูไม่ติดหรอกเข้าใจป่ะ
เออ
อืม
เออ
คนละราคากันจ้าหีเน่าๆแบบนึงอ่ะนะมันไม่มีราคาหรอกนะคนอย่างกูลูกยังไม่เคยออกหีไม่เหม็นค่ะนะจำไว้อีดอก นะ
เออ
เออ
นะ
คนอย่างกูหีไม่เหม็นนะคะเออ
ลูกหนูไม่ได้ออกจากช่องคลอด ออกหน้าท้อง <laughs>
ว่าไหวนะพี่ ไหว และไหว และแต่ก็น่ากลัวอยู่ ชิบหาย
หาย พอแล้ว
มันใช่เหรอในสมองเนี่ยมันจะแล่นอยู่ตรงเนี้ยในสมองเนี่ยมันจะแล่นอยู่ตรงเนี้ย
เสียงพี่นั่นแหละ
เสียงพี่นั่นแหละ
อึ้งไง
ดูกูไว้เป็นตัวอย่างนะอีดอกทองนี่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 เปิดจากกระเป๋ากูเลยนี่เปิดจากกระเป๋ากูเลยนี่นี่นี่อีดอกทองนี่นี่นี่ นี่แบงค์หมื่นเท่านั้นแบงค์หมื่น เดี๋ยวเอาแบงค์พันออกก่อน นี่ อืม แบงค์หมื่นทั้งนั้นกูพกในกระเป๋ากูแบงค์หมื่นนี่นี่นี่ ใบพัดได้เลยนี่กูจะบอกให้ระดับกูอะนะกูพกขนาดนี้ในกระเป๋ากูมึงรู้ไหม
เออ
ฮะอีดอกทองนี่ดูไว้ อีสัตว์จะไปพกทำเหี้ยอะไรเออพอได้เงินแหกหีขายหีมาแล้วมานั่งโชว์เขาเหรอทีละแค่นั้นโถอีดอกดูดูกูไว้เป็นตัวอย่างนะนี่ในกระเป๋ากูออกมาจากกระเป๋ากูนะอีดอกกูไม่ได้เตรียมพร้อมด้วย
ว่าไหวนะพี่
ค่ะ
คือมันตกใจมันตกกระมะมันตกแบบ
เออ
เอาชิบหาย
หัวตบในอีสัตว์
ท้องกันลาย
เอาชิบหาย
อึ้งไง
สะดือมันน่ะนะ ดูสะดือมัน สงสัยเย็ดทางสะดือแน่เลยล่ะ
ฮะจริงเหรอ
โถกะหรี่อย่างมึงเหรอมึงจะมาเทียบกับกูได้นะอีโคกสีกา มันผิดกัน คนละระดับ
สวัสดี
นะ กูบอกกูซื้ออะไรก็ซื้อรถกูเดือนนี้ไม่มามาไม่ทันนะเดือนหน้ามาเดี๋ยวดูรถกูอีกอีดอกทองของกูของแท้นะสีแดง ฟาดหน้าแม่ง
อ่ะ
ทำไมอีติ๊ก ทำไมกูจะเปิดไม่ได้อ่ะ อ่ะแล้วไงคะแล้วไง อืม เห็นหรือยังคะนี่ไงตัวจริงเดี๋ยวกูก็จะเปิดเดี๋ยวกูรอเซอร์ไพรส์กว่านี้ทำไมอ่ะทำไมเหรอคะติ๊กทำไม เออ ทำไมล่ะคะ อีดอก ทำไมเหรอคะอีติ๊ก
คิดอย่างไร
อืม โอ้ย
นะ
อ้าว
เป็นเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะคืออะไร
กูเคยว่ามึงเป็นอะไรสัตว์ ฮะมึงเป็นไรเดี๋ยวพวกมึงเป็นเหี้ยอะไร
ใช่ฉันฉันไม่เคยว่า
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยพูดดีๆพูดดีๆค่ะพูดดีๆ
ฮะ กูว่ากูอยู่เฉยๆนะ
พูดดีๆ
ไม่ต้องดีไอ้สัตว์มันไม่เคยพูดดีเหี้ยหรอกนายเย็ด
ทำไมสะทุนอย่างนี้อ่ะ
อ้าวแล้วไปคุยอะไรไอ้สัตว์
นี่อุตส่าห์ให้ นี่อุตส่าห์ให้มาพูดดีๆแล้วนะจะถามว่าคุณมีอะไรมาถามตรงไหนวันไหน
เป็นคุยอะไร เป็นคุยอะไรมึงมีคุยอะไร
นะ พี่แก่น
ฮะพูดไม่คุยอะไร
นี่อุตส่าห์ปล่อยให้คุณคุยดีๆแล้วนะ เรามาคุยด้วยเหตุผลดีไหม
กูไม่มีเหี้ยพูดดีมึงนะพูดไม่คุยเลย แล้ววันนี้มึงเอ่ยชื่อกูทำไม
แก่นอย่าเพิ่งโทร
มึงเอ่ยชื่อกูทำไม
อ่ะจัดงานวันเกิดให้เพื่อน แต่ขอเงินเจ้าของงานวันเกิดสามพัน ตรงนี้นะคะ ไทยเฮา แล้วก็สามวันไม่พอ ขอพี่ในกลุ่มอีกห้าร้อย ขอถามนะคะ ไทยเฮาก็ชี้แจงแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมมึงเอายมโนอีก แล้วมดก็ให้เอง ใช่ไหมคะวันนั้นมดก็มาพูดอยู่ในช่อง อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะไว้แต่ละ เดี๋ยวก่อนเสียงอะไร แล้วมดก็มาพูดในช่อง ฉันถามหน่อยสิว่า ไม่เคลียร์อีกเหรอคะเดี๋ยวก่อนโอ้ยหนูมาทำรังอยู่บนฝาผนัง ฉันถามหน่อยสิว่า คุณเอามาทำอย่างเงี้ย คือคุณน่ะ ไม่ไว้หน้าไม่ให้หน้าไอ้มดมันนะ หืมเอามาพูดซ้ำแซะอีก ฉันรู้เป็นใครไงณตรงนี้ เข้าใจด้วยนะคะว่าคนไม่เหี้ยจริงอ่ะ เขาจะไม่วิปริตทำแบบนี้ค่ะ เขาคิดว่าเขา อ๋อเขาบอกว่านี่นี่เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนไปฟังเขาบอกว่า ก็ไม่รู้นะคนดีแบบไหนเขาเรียกว่าฉันเป็นคนดีคนดีแบบไหนอ่ะ แม่ยกอ่ะหนีออกห่าง แต่ส่วนนางอ่ะคนไม่ดีอ่ะกลับเข้าหา คุณเอาความมั่นใจมาตรงไหน คนที่เขาอ่ะ เขาทำแบบนี้เหรอคนดีอ่ะ กล้ามาบัฟเฟอร์ฉันแบบนี้เหรอ ฉันถามหน่อยซิว่าหล่อนเอาความมั่นมาจากไหน ใช่ เสียงหนูเพิ่มแล้วหนึ่งไงบนเพดานไงจะต้องรื้อ เพดานโอ้ยเชิญกันกัน จริงๆแล้วแหละ
นี่ไง
เออ
หนูเอาขึ้นแล้วหนูจะจะ
ทุกคนดูนะ หลักฐานเนี่ยของจริงไหม
จะอ่านให้ดูนะ เออ
เขาทำอะไรเขามีหลักฐานอยู่แล้ว
นี่ไง
ไม่เหมือนมึงอย่าเพิ่งไป เข้ามาอีก
เขาบอกว่า
ไม่มีใครบล็อกมึงหรอกเข้ามาไอ้สัตว์
หลักฐาน หลักฐานพลอยบอกหมูน้อยโอนให้กูด้วยห้าร้อย มันเป็นคำหยอกเหรอมันไม่ใช่คำพูดเล่นๆนะมันบอกว่าหลักฐานอีพลอยบอกหมูน้อยโอนให้ด้วยห้าร้อยเดี๋ยวแล้วพี่หมูหวานก็บอกว่าเดี๋ยวบอกมันให้เงินมันโอนมาถึงจะให้ห้าร้อย เออแล้วมันมันมาพูดว่าล้อเล่นเออนี่เหรอคำพูดมันล้อเล่นแต่ทำไมมันยังยัง บอกกูด้วยอ่ะกูถามก่อน มันเป็นคำล้อเล่นเหรอหืมนี่ไง มึงก็บอกให้กูโอนแล้วกูยังงงอยู่ว่าพอพี่หมูหวานมาบอกกูว่าส่งเอกสารให้หมูน้อยเอกสารอะไร อันนี้มึงอีพลอยโอนให้มึง เออ เพราะอีพลอยมันพูดว่ามันโอนให้ให้มึงเท่านั้นเท่านี้ค่าโทรซื้อโทรหลอกทุเรียนอะไรบ้างมันจะแค่แปดร้อยเหรอแล้วมันบอกว่ามันโอนให้กูแค่แปดร้อยมัน อีเซอร์มันก็เลยส่งมาให้หมูดู แล้วอยู่ไหนล่ะเอกสารเกี่ยวกับอีพลอยเรื่องอะไรจึงจะให้กูโอนให้ห้าร้อย ทุกคนนะ
ก็เนี่ยเอกสารนี่ไงที่ว่าอีพลอยมันส่งตังมาให้นี่แหละเอกสารนี่แหละ
เอฟ ซีไม่ได้โง่ เออก็นั่นแหละหนูก็เลยงงว่ามันอยากได้เงินกับหนูห้าร้อย
สองวันที่เข้าไปรู้จัก ช่อง สภาน้ำปั่น นะคะ สองวันต่อมา นางยื่นข้อเสนออย่างนี้นะคะทุกคน นางอยากได้ ทุนนะคะ นางอยากได้ทุน แต่นางน่ะจะเอาแหวนขายแหวน แปดพัน บาทนะคะ แปดพัน บาท เพื่อที่จะเอามาจัดของให้ เอฟ ซี ในช่องนาง นะคะ เชอต้องการที่อยากขาย แปดพัน เอาเงินส่วนนี้จัดของให้ เอฟ ซี ในในช่องพลอยช่วยได้ไหม ทุกอย่างเช็คได้หมด แลกเชอต้องฟาดวันนี้นะคะ แลกเชอต้องฟาดวันนี้ เพราะทุกอย่างเชอกลัวโดนหลอก ใช้ให้ฟาดแทนแล้วสุดท้ายกับ กับการโดนโจมตี เชอจึงคิดว่าจะให้ของกับ เอฟ ซี พลอยว่าไง เชอไม่ได้ ไม่ได้ของฟรีนะ แหวนวงนี้ แหวนทอง สิบสี่ เค พลอยไพลินศรีลังกา ล้อมเพชร งานเก่าของแม่เชอ จะเอาเงินแจกของในช่องคนที่อยู่ในสภา อยู่ในช่องสภานะคะ แล้วพลอยก็ไม่ตอบ พลอยยังไม่ได้ตอบ
มึงบอกว่า กุ้งกุ้งเอาเงินบังบังคับกุ้งด้วยนะคะ เอาเงินมาให้กูยืมก่อนสิพันหนึ่งกุ้งก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่มีเงินนะเว้ยกูจะเก็บไว้เงินไว้เติมน้ำมันรถเออเอาเอามาก่อนเอามาก่อนนะกุ้งก็เลยถามว่า แล้วเมื่อไหร่มึงจะคืนกูประมาณสามวันโอเคสามวันนะมึงมึงจะเกินนี้นะเออเออเออเดี๋ยวบางทีกูอาจจะมันใช้คำว่าอาจจะอาจจะขอพี่เอเวีย แล้ววรรคมาที่สองสุดท้ายมันบอกว่าเดี๋ยวจะได้เงินปั๊มจากบ้านจะคืนให้นะแล้ววันนี้กูทวงโทรมาหากูกูกูก็ทวงไงไลน์กูก็ทวงเดี๋ยวกูจะส่งไลน์แม่งขึ้นโพสต์ไอ้เหี้ยหาว่ากูโกหกเหรอวันนี้มึงโทรมากูก็ทวงฮะกูก็ทวงมึงมึงบอกว่าไงรู้ไหมเสือกเล่นกูอีกบอกว่ามึงมึงก็ไปขอมดสิเอาอีเหี้ยกูก็เลยบอกว่าเอาอีเหี้ยมึงจะพูดงี้ไงกูไม่เคยขอใครมึงมึงมึงต้องจำคำพูดกูนะวันนี้กูบอกว่ามึงอย่าให้กูขอใครนะกูไม่เคยขอใครกูพูดอย่างนี้กับมึงใช่ไหมฮะลุงหลอรี่แล้วมึงบอกว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวกูจะขอมดให้กูก็เลยถามมึงว่าเฮ้ยมึงบอกมาตรงๆว่ามึงหลังบ้านกับมดเหรอเพราะว่ามดบอกกูว่ามดบล็อกมึงไปแล้วแล้วมึงก็ว่าไม่ไม่กูพูดเล่นนะอีสัตว์แล้วมึงบอกกูว่ายังไงมึงก็ไปบอกอีมดสิว่ากูยืมเงินมึงแล้วมึงก็ให้ให้อีมดน่ะจ่ายจ่ายเงินให้มึงมึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมสาบานสาบานจุดธูปสามสิบหกดอกมึงบอกให้กูไปบอกไปบอกมดว่ามึงยังไม่จ่ายเงินกูแล้วมึงบอกว่าให้มดน่ะเอาเงินมาให้กูแทนมึงจริงปะมึงอย่าปฏิเสธอย่าปฏิเสธอืมกูบอกเลยนะมึงจะพูดเล่นพูดจริงกูก็ถือว่ามึงพูดกูก็ถือว่ามึงอยากได้เงินคนอื่นเขาเพื่อไปใช้หนี้แทนมึง